โรงพยาบาลระยองก่อตั้งและเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และยกฐานะเป็นโรงพยาบาลศูนย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตั้งอยู่บนพื้นที่ ยี่สิบหก ไร่ จำนวนบุคลากรมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน มีวิสัยทัศน์ โรงพยาบาลเป็นเลิศในการให้บริการสุขภาพในพื้นที่ อี อี ซี ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีค่านิยมร่วมองค์กร ร่วมคิด ร่วมทำ นำความสำเร็จ พี เอ็ม เอฟ ไอ ที โดยมีจุดมุ่งหมายมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวก พัฒนาและยกระดับการให้บริการเพื่อความปลอดภัย มีมาตรฐาน ตอบสนองความต้องการผู้รับบริการ ทั้งด้านสถานที่ ด้านกระบวนการ และด้านบุคลากร ด้านสถานที่ มีการปรับภูมิทัศน์ โครงสร้าง ป้ายบอกทางชัดเจน แสงไฟสว่าง สิ่งแวดล้อมสะอาด พื้นที่สีเขียวเหมาะสำหรับผู้รับบริการนั่งพักคอย รองรับสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ อาทิ ห้องน้ำ ประตูอัตโนมัติ ช่องทางสัญจร ทางลาด พื้นผิวต่างสัมผัส ลิฟต์ ที่จอดรถ มีการรณรงค์การคัดแยกขยะ และการทำลายขยะอย่างถูกต้อง นโยบายประหยัดพลังงาน โดยใช้แผงควบคุมอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ และวางแผนการใช้โซลาร์รูฟ รองรับการให้บริการสำหรับผู้ป่วยแยกโรค และติดเชื้อทางเดินหายใจ เพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายเชื้อ ด้านบริการ โรงพยาบาลระยอง รองรับการบริการให้กับทุกกลุ่มรักษา เพื่อลดความแออัด และได้รับการรักษาที่รวดเร็ว ผู้รับบริการไม่มีนัดหมาย สามารถเข้าตรวจรักษาณโรงพยาบาลสาขาได้ถึง สี่ มุมเมือง โดยอำนวยความสะดวกในเรื่องที่จอดรถ และรถรับส่งตลอดเวลาทำการ ลงทะเบียนออนไลน์ผ่านหน้าเว็บไซต์สำหรับผู้รับบริการรายใหม่เข้ารักษาโรงพยาบาลระยอง ในส่วนผู้เข้ามารับบริการ มีป้ายแจ้งจุดบริการของผู้ป่วยฉุกเฉิน และผู้ป่วยทั่วไปอย่างชัดเจน ผู้ป่วยฉุกเฉินสามารถเรียกใช้บริการ อี เอ็ม เอส โดยเชื่อมต่อระบบ ที โอ ที Health Call Center กับ หนึ่งหกหกเก้า ง่ายต่อการระบุพิกัดและรับส่งได้อย่างรวดเร็ว ช่อง Emergency Lane Traffic Light เพื่อความคล่องตัวในการส่งรักษาของรถพยาบาลฉุกเฉิน และจุดส่งต่อเพื่อความปลอดภัย ร่วมกับปตท.
ผู้ป่วยนัดหมาย อำนวยความสะดวกโดยใช้ระบบคิวออนไลน์ ผ่าน ไลน์ โอ เอ และตู้ คีออส โดยใช้บัตรประชาชน บาร์โค้ด หรือเลขประจำตัวโรงพยาบาล เอช เอ็น ซึ่งสามารถออกใบนำทาง แสดงคิว และสถานะคิวปัจจุบัน ออกใบนัดด้วยตนเองและรับข่าวสาร ลดระยะเวลารอคอย ลดการใช้กระดาษ เข้าสู่ยุคดิจิทัล มีช่องทางรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนผ่านศูนย์สันติสุข คิว อาร์ Code ผ่านโปรแกรม ยู เซ ซึ่งสามารถแจ้งเตือนปัญหาผ่านผู้รับผิดชอบได้ทันที เจ้าหน้าที่สามารถรายงานความเสี่ยงได้ทันทีผ่านโปรแกรม เอช อาร์ เอ็ม เอส มีแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ อาทิ แผนเพื่อป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า แผนรองรับอัคคีภัย และทบทวนแผนอย่างต่อเนื่อง การให้บริการแบบ One Stop Service อาทิ คลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลา คลินิกประกันสังคม คลินิกโรคทางเดินหายใจ นอกจากนี้ยังมีความเป็นเลิศด้านวิชาการระดับตติยภูมิ ศูนย์โรคหัวใจและหลอดเลือด ศูนย์ปฏิบัติการวิทยาคลินิก และห้องปฏิบัติการอนุชีววิทยา ศูนย์อาชีวเวชศาสตร์ ด้านบุคลากร นโยบายเพิ่มศักยภาพบุคลากรในโรงพยาบาล สามารถพัฒนาและผลิตผลงานเป็นที่ประจักษ์ และได้รับรางวัลการันตี ทั้งส่วนภายใน ภายนอกโรงพยาบาล จนถึงระดับประเทศ ด้านเทคโนโลยี พัฒนาระบบการจัดเก็บและเชื่อมโยงข้อมูลโรงพยาบาลภาครัฐทั้งเครือข่ายจังหวัดระยองผ่านโปรแกรม EverHis และ Health Link นวัตกรรมเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยผู้รับบริการ ระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี Tracking และ Smart Wristband เพื่อป้องกันการสูญหายเด็กหลังคลอด และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ รวมถึงประโยชน์ในการระบุตัวตนในกลุ่มผู้ป่วยอุบัติเหตุหมู่ และผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง เชื่อมโยงกับแอปพลิเคชัน ข้อมูลเรียลไทม์ แสดงข้อมูลทั้งเครือข่าย มีระบบแจ้งเตือน ทำให้การรักษาได้ทันเวลา ระบบการแพทย์ระยะไกล Telemetry Teleconsult Telemedicine Telepharmacy รวมถึงตอบสนองความสะดวกในกลุ่มผู้ประกอบการโดยใช้แอปพลิเคชัน เอช โฟร์ ยู ด้านผลลัพธ์ จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นประจักษ์ มีการประเมินความพึงพอใจผู้รับบริการ ระยะเวลารอคอยการบริการที่ลดลง มีช่องทาง e-Service หลากหลายช่องทาง เพื่อความสะดวกของผู้รับบริการ
บริการดีมากยอดเยี่ยมเลยครับ
ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีนะฮะในด้านการต้อนรับบริการด้านต่างๆนะฮะขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ทางโรงพยาบาลระยองนำข้อความคิดเห็น ข้อร้องเรียน เพื่อปรับปรุงสู่การบริการที่ได้มาตรฐาน ตอบสนองความต้องการผู้รับบริการ และพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป